ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 18 นะครับ มีลูกไก่มาแนะนำอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด VVIP เลยนะครับ ก็พ่อเป็นเจ้าโลหิตนะครับ ค่าตัว 100 ใบเทานะครับ หรือว่า 100K นะครับ ตัวนี้ผมนำเข้าจากโกเซมฟาร์มนะครับ แม่เป็นคู่เกิดยาเทพนะครับ แม่นี้ก็เป็นแม่จ่ายลูกเก่งนะครับ ลูกชุดแรกก็ ตัวหนึ่งย้ายค่าย 40 ใบเทานะครับ ส่วนอีกตัวก็เก่งนะครับ อยู่กับผมนะครับ ก็ชุดนี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มีตัวผู้น่าจะ 3 ตัวนะครับ สวยมากนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับ ก็แม่คู่เกิดเยียเทพนะครับ สายเต็มพ่อเขาจะเป็นบิ๊กกัฟเยียแสนเสือดำสังเวียนแตกนะครับ บวกสาหล่อ บวกแม่อเวจี PDK 100แสนรัก 9 ล้านนะครับ ก็แม่เขาก็รวมสายเบอร์แข้งแข้งปลดอาวุธทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนคู่เกิดแม่เขานะครับ จ่ายลูกชน 2M นะครับ ที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับ เป็นคู่เกิดพ่อแม่เดียวกันกับแม่ของลูกไก่ชุดนี้เลยนะครับ สไตล์ก็จะเป็นปากไวๆนะครับ ไม่แต่งตัวนานนะครับ ระบบป้องกันตัวดีนะครับ ที่สำคัญนะครับ แข้งลึกนะครับ ตีไก่มีอาการนะครับ ก็ชุดพี่ชุดแรกก็ผมมีคลิปให้ชมนะครับ เป็นชุดน้องเจ้าเทายอดธงครับตัวนี้นะครับ แต่เสียดายไม่มีวาสนานะครับ แต่คู่เกิดเขาก็ตัวที่ย้ายค่ายไป 40 ใบเทาก็ได้ชนหลายบาทเลยนะครับ สวยนะครับลูกไก่ชุดนี้นะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะออกสีเยียเทาๆนะครับ สวยมากนะครับ ผมเปิดแบ่งหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่ามีตัวเมียตัวเดียวนะครับคอกนี้นะครับ หรือใครสนใจตัวผู้ตัวเดียวผมก็แบ่งนะครับ ชุดผสมที่ผมมองว่าลงตัวมากๆอีกหนึ่งชุดนะครับ พ่อโลหิตนะครับ แม่คู่เกิดยาเทพนะครับ คู่เกิดแม่ยาเทพนี่จ่ายลูกชน 2M นะครับ ที่สนามไก่ทองอินเตอร์นะครับ ปากไวนะครับ แข้งลึกนะครับ ตีปลดอาวุธนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็เอาแม่นี้มาเข้ากับเจ้าโลหิตก็เป็นจะออกมาลงตัวมากๆเลยนะครับ <coughs> ใครที่ชอบไก่ เดินได้ถอยได้นะครับ ปากไวนะครับ แข้งลึกที่สำคัญระบบป้องกันตัวสูงนะครับ มี 4 ตัวนะครับ ตัวเมียตัวเดียวนะครับ ถ้ามีคนปิดไปแล้วก็ตัวผู้ตัวเดียวผมก็แบ่งนะครับ แต่ว่าผมจะขอแบ่งเป็นคู่ก่อนนะครับสำหรับลูกไก่ชุดนี้นะ ผมแนะนำพี่น้องชาวไก่ชน ที่ติดตามซุ้มสอเสือใบเลยนะครับ เอาไปยังไงก็คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าสายเลือดของแม่เขาก็ เป็น บิ๊กกัฟเยียแสนเสือดำสังเวียนแตกนะครับ เป็นสายเลือดที่ตีปลดอาวุธมากนะครับ ที่สำคัญคู่เกิดแม่เขาก็จ่ายลูกชน 2M นะครับ เป็นพันธุกรรมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจะ ทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ